สวัสดีค่ะ นางสาว Jeerawan Ornyim ค่ะ จะมานำเสนอแผนธุรกิจร้านกาแฟมาเติมแฟคอฟฟี่ค่ะ นำเสนอให้กับบริษัท True Coffee เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท มีค่าใช้จ่ายดังนี้ค่ะ ค่าอุปกรณ์ทางร้านกาแฟ 30% ค่าตกแต่ง ค่าเฟอร์นิเจอร์อีก 30% ค่าเช่าร้าน ค่าประกันร้านอีก 10% ค่าวัตถุดิบอีก 15% แล้วก็ค่าพนักงานอีก 10% การตลาด การประชาสัมพันธ์อีก 5% จะเริ่มทำธุรกิจนี้ หรือว่าเริ่มการทำงานค่ะ วันที่ 30 กันยา เป้าหมายนะคะ จะทำให้กับพนักงานออฟฟิศวัยทำงานหรือวัยรุ่นที่ต้องการนั่งทำงานที่ร้าน หรือว่าต้องการบรรยากาศที่เงียบสงบค่ะ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่ต้องการแบบว่านั่งเล่นมาคาเฟ่ชิลๆค่ะ เรื่องปัญหานะคะก็จะมีเรื่องราคา พนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่ค่ะ ต้องการราคาที่คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคา เราก็เลยต้องทำให้ตอบโจทย์ให้กับลูกค้า แล้วก็เรื่องการขนส่งค่ะ ทางร้านจะมีการเปิด Delivery ให้กับลูกค้า ก็จะมีการขนส่งที่แบบว่าน้ำหกหรือว่าน้ำแข็งละลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปัญหาก็คือลูกค้าที่ต้องการรีบทำงานหรือว่าไม่สะดวกที่ต้องการรอนานค่ะ เราก็ต้องทำการบริการให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีลูกค้าเรื่องเทรนด์ใหม่ๆค่ะ การใส่ใจเรื่องสุขภาพค่ะ ต้องการน้ำตาลน้อย หรือว่าทางเลือกของนมที่รักสุขภาพค่ะ ก็จะมีนมโอ๊ตแล้วก็นมแอลมอนด์นะคะ ให้ลูกค้าได้เลือก service นะคะ การตั้งราคาให้ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ราคาให้ตอบโจทย์กับลูกค้า แล้วก็มีเซตเมนูหรือว่าโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ หรือว่าการบริการเสริมนะคะ จุดเด่นของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเรื่องบรรยากาศ การบริการ ความสะอาด หรือว่ารสชาติของสินค้า ความคุ้มค่าหรือว่าคุ้มราคานะคะ การเติบโตของตลาดกาแฟในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีมูลค่า 1 ล้านถึง 3 ล้านบาทต่อปี มีมูลค่าการเติบโตเฉลี่ย 7% ถึง 10%ต่อปี พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ 300 ถึง 400 แก้วต่อปี โดยเฉพาะคนทำงาน แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นในเมืองค่ะ การแข่งขันนะคะ แบรนด์ใหญ่นะคะ ก็จะมี Amazon แล้วก็ Starbucks ค่ะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านอาหารที่มีกาแฟค่ะ เราก็จะทำโปรโมชั่นนะคะ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เช่น การทักทาย ความเป็นกันเอง แล้วก็จดจำเมนูโปรดของลูกค้าที่มาประจำนะคะ แล้วเราก็จะมีการสมัครสมาชิกให้กับลูกค้า เพื่อเป็นการทำส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นไปในตัว แล้วก็ตั้งโปรโมชั่นค่ะ ให้ดึงดูดลูกค้า เช่น ซื้อ 2 แก้วแถม 1 แก้วให้กับลูกค้าประจำหรือว่าจัดส่วนลดช่วงเวลาเร่งด่วนให้กับลูกค้า ผู้ก่อตั้งนะคะ ก็จะมีผู้บริหารผู้จัดการร้านกาแฟที่มีประสบการณ์ทางด้านร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารมาโดยตรงนะคะ แล้วก็บาริสต้าค่ะ ที่มีทักษะหรือว่าการสร้างสรรค์เมนูกาแฟ ให้กับทางร้าน พนักงานค่ะ พนักงานหน้าร้านหรือว่าแคชเชียร์ที่มีทักษะการบริการหรือความสามารถที่แนะนำเมนูของทางร้านจดจำโปรโมชั่นของทางร้านได้เก่งค่ะ จุดเด่นหรือว่าบรรยากาศของทางร้านนะคะ ก็จะมี รสชาติของกาแฟค่ะเป็นหลัก ให้เป็นจุดเด่นของทางร้านของเรา ที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็บรรยากาศของทางร้านออกแบบให้ มีคอนเซปต์เฉพาะตัว แล้วก็ดึงดูดลูกค้า กลุ่มเป้าหมายต่างๆ ที่ต้องการใช้บริการของทางร้านเรา แล้วก็การบริการที่เป็นเลิศนะคะ สร้างความประทับใจให้กับ ลูกค้าแล้วก็ทำการบริการให้จริงใจหรือว่า ให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำค่ะ ค่ะ ความต้องการของลูกค้าก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าลูกค้าที่ต้องการรักสุขภาพ เราก็มีทางเลือกให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะว่าต้องการแบบไหน โอกาสทางธุรกิจค่ะ ในไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างแบรนด์ของเราให้ รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ